สวัสดีครับ นี่คือเนื้อนะครับ เนื้อผัดพริกครับ ผมจะมาทำเนื้อผัดพริกให้ทุกคนชมนะครับ เนื้อนุ่มๆครับ ทานกับข้าวอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ นี่ครับ วัตถุดิบก็มีแค่นี้เองนะครับ พริกชี้ฟ้าครับ แดงกับเขียวครับ กระเทียมครับ แล้วก็นี่เป็นเนื้อนะครับ ส่วนสันในนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาแล่เนื้อนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเป็นเส้นนะครับ นี่ยังแข็งอยู่นะครับ จะแล่ง่ายนะครับ เราแล่แล้วก็ตั้งให้เขาเย็นครับ ก่อนที่เราจะไปหมักด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหมักให้ทุกคนชมด้วยนะครับ นี่ครับ หั่นเป็นเส้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอให้เขาละลายนะครับ เขายังแข็งอยู่นะครับ ระหว่างรอให้เขาละลายนะครับ เดี๋ยวเราก็นี่ครับ มาหั่นพริกชี้ฟ้านะครับ เอาเม็ดออกด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เอาเม็ดไว้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาเม็ดออกนี่กินก็จะไม่มีรสชาติเผ็ดนะครับ ทั้งแดงทั้งเขียวนะครับ เอาออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซอยเป็นเส้นด้วยนะครับ นี่ครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ สีแดงเช่นกันครับ เอาเม็ดออกนะครับ พอเสร็จแล้วครับนี่ครับ หั่นเส้นนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ตอนนี้ก็หั่นเส้นครับ จะเส้นยาวเส้นเล็ก ความหนาความบางนะครับ อันนี้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ อันนี้ผมมาทำให้ทุกคนชมนะครับ เสร็จแล้วครับ เนื้อก็ละลายนะครับ ส่วนกระเทียมนะครับ กระเทียมก็ปกติครับ ทุบแล้วก็สับนะครับ พริกนี่จำนวนนะครับ จะใส่มากใส่น้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรานะครับ ทำอาหารนะครับ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นครับ อันนี้ผมก็มาทำให้ทุกคนชมนะครับ เผื่อทุกคนจะได้ทำตามนะครับ นี่ครับ เบกกิ้งโซดาครับ ผมจะหมักกับเนื้อนะครับ เนื้อนี่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ผมจะใส่เบกกิ้งโซดาครับ ครึ่งช้อนชาครับ เสร็จแล้วก็ขยำนะครับ ให้เบกกิ้งโซดานะครับ กระจายไปทั่วถึงนะครับ อันนี้ต้องให้เนื้อเขาเย็นปกติก่อนนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ อย่าให้เขาเย็นนะครับ คือให้เขาอยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับ แล้วเราค่อยมาหมักนะครับ ขยำให้ทั่วครับ แล้วก็ผมจะใส่น้ำด้วยนะครับ ก็คือการหมักเนื้อปกตินะครับ แต่คราวนี้ผมจะปรุงรสชาติเข้าไปในเนื้อด้วยนะครับ นี่ครับพอขยำได้แล้วครับ ผมจะใส่ เป็นคนอนะครับ ใส่คนอลงไปครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะครับ น้ำมันงาครับ แล้วก็นี่ครับ ขยำให้รสชาติทั่วถึงนะครับ ส่วนนี้คือซอสหอยนางรมนะครับ พริกไทยครับ ขยำให้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ให้เบกกิ้งโซดาทั่วถึงด้วยนะครับ เนื้อเขาจะได้นุ่มนะครับ เวลาทานนะครับ พอทั่วถึงแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าหมักเนื้อปกตินะครับ ที่เวลาที่ผมทำนะครับ ผมก็จะหมักประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนั้นไม่ได้ปรุงรสชาตินะครับ แต่อันนี้มาทำเนื้อผัดพริกครับ หมักประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ คราวนี้ครับ มาทำกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เนื้อนะครับ ผมจะมาเหยานะครับ ใช้วิธีการเหยานะครับ เนื้อเขาจะได้นุ่มนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ ก็คือนะครับ ให้กระทะร้อนนะครับ แล้วก็ อันนี้ใส่น้ำมันในเนื้อก่อนนะครับ คลุกเคล้าครับ บล็อกรสชาตินะครับ ไม่ให้รสชาติของเนื้อออกไปไหนนะครับ เวลาเราเหยานะครับ แล้วก็ไม่ให้เส้นเขาติดกันด้วยนะครับ กระทะร้อนครับ น้ำมันเย็นลงไปครับ เวลาผัดนะครับ จะได้ไม่ติดกระทะนะครับ แล้วเวลาเหยาก็จะได้ไม่ติดกระทะนะครับ ทำให้กระทะร้อนก่อนครับ เพราะเป็นกระทะเหล็กนะครับ ไม่ต้องร้อนนะครับ ให้น้ำมันเย็นนะครับ สังเกตดูนะครับ น้ำมันจะไม่ร้อนนะครับ ผมจะใช้ไฟเบาๆเลยนะครับ เพื่อให้เนื้อเขาได้ได้นุ่มนะครับ ให้ความร้อนเขาค่อยๆขึ้นมาเองทีละนิดทีละนิดนะครับ พอเริ่มเบาแล้วผมก็ เร่งไฟนิดนึงครับ สังเกตดูนะครับ เนื้อจะไม่ติดกระทะนะครับ จากการเผากระทะนะครับ ก็ดูให้ครับ ดูให้เขาสุกทั่วนะครับ นี่ก็เช็คนะครับ นี่ครับ ใช้กระบวยนะครับ จิกลงไปครับ ก็ขาดก็คือเขานุ่มแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราสามารถดูด้วยครับว่าเขาสุกหรือเปล่านะครับ พอได้แล้วเราก็พักไว้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นเส้นนะครับ แล้วก็นุ่มๆนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะมาลวกพริกนะครับ พริกที่เราซอยไว้นะครับ ซอยเป็นเส้นนะครับ ลวกก่อนนะครับ โดยการใส่รสชาติด้วยนะครับ น้ำมันครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลกับเกลือนะครับ คราวนี้ก็รอให้น้ำเขาเดือดก่อนนะครับ นี่ครับ น้ำตาลจะช่วยให้เขากรอบนะครับ แล้วก็เกลือจะช่วยความสดนะครับ ดูสดนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ลงไปครับ คราวนี้การลวกนะครับ เราจะลวกให้เขานิ่มเลยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วนะครับ หรือเราจะชอบกรอบๆนิดหน่อยก็ได้ ก็ลวกแป๊บเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็มาพักไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดปรุงรสชาติกันแล้วนะครับ นี่ครับ ให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับ น้ำมันครับ เสร็จแล้วก็กระเทียมครับ ผัดกระเทียมให้หอมครับ ปกตินะครับ ถ้ามีกระเทียมนะก็ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ ผัดแทบทุกอย่างนะครับ ถ้าใส่กระเทียมนะครับ ก็ผัดให้จนที่เราพอใจนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกที่เราลวกลงไปครับ นี่ทานกับข้าวอร่อยมากนะครับ เสร็จแล้วก็เนื้อครับที่เราเหยาเมื่อสักครู่นะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ปรุงรสชาติแล้วนะครับ ชูรสนะครับ น้ำตาลครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ ผมใช้ของลีกุมกี่นะครับ แพนด้านะครับ รสชาติเขาจะเข้มข้นนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำนี่ถ้าเราชอบสีเข้มๆเราก็ใส่เพิ่มไปได้เลยนะครับ แล้วก็พริกไทยครับ ถ้าเราไม่ชอบสีเข้มแล้วก็ใส่น้อยใส่นิดเดียวก็พอนะครับ หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครไม่ทานอะไรไม่ใส่อะไรก็ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้านะครับ ให้รสชาติทั่วถึงนะครับ นี่นะครับผม ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ หน้าตาครับสีสันนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับดูหน้าตาสีสันนะครับ น่าทานมากๆนะครับ ทานกับข้าวอร่อยนะครับ หรือจะเป็นกับแกล้มทานเล่นๆก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เนื้อนุ่มๆครับ เสร็จแล้วครับ เนื้อผัดพริกครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ